สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Inner Healing Tarot by Siri นะคะ วันนี้ก็จะมาทำหัวข้อคลิปเกี่ยวกับแนวโน้มเดือนพฤษภาค่ะ เนื่องจากมี request มานะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปแบบ specific หน่อยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปแนวโน้มเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะคะ แนวโน้มพลังงานของเดือนพฤษภาคมในหัวข้อการงานการเงินความรักเกี่ยว สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ก็จะใช้ไพ่นะคะสองสำรับนี้ก็คือไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ยันโลกนะคะ ในการขอ guidance แล้วก็ดูพลังงาน ของ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมค่ะ เราก็เริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานเกี่ยวกับการงานนะคะของ เดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ อันนี้ก็หินสีเหลืองนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ไป ค่ะ เรามาดูแนวโน้มเรื่องการงานสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ ใบแรกคือ Four of Cups ค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า กำลังเบื่อนะคะ หรือว่ากำลังรอโอกาส หรือว่ากำลัง อยากที่จะมี opportunity ดีๆ ที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ข้างหน้าคุณ คุณอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว้าว หรือคุณพอใจในชีวิตในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับ งานตรงหน้าที่ทำอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าคุณอาจกำลังจะยังไม่เห็นนะคะ ว่ามันจะมีคนเนี่ยกำลังเอา opportunity ใหม่มาให้คุณนั่นเองนะคะ Ace of Swords ค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ หนึ่งดาบนะคะ คิดว่าในเดือนนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการงานที่ ทำให้คุณมองเห็นภาพในชัดเจนนะคะ ขออนุญาตเปิดไปที่ 3 Queen of Wands ค่ะ ราชินีไม้เท้า เหมือนจากที่คุณเบื่อเบื่ออยู่อะค่ะ แล้วก็คุณอยากจะได้ opportunity อะไรบางอย่างเนี่ย ให้มันรู้สึกว่า โอ้โห ฉันรู้สึกว่ามี passion ในชีวิต แล้วก็ทำงานได้อย่างสนุกมากเนี่ย เดี๋ยวกำลังจะมีงานบางอย่างเข้ามานะคะ หรือว่า โอกาสที่จะเข้ามาที่ทำให้คุณเนี่ยแสดงศักยภาพฝีมือนะคะ แล้วก็คุณก็สามารถทำมันได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนคุณชอบอะแล้วก็เหมือนได้เป็นผู้นำในโปรเจกต์นี้ หรือว่าทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ โปรเจกต์นี้ทำให้ได้อย่าง เขาเรียกว่าทำได้อย่างสำเร็จ แล้วก็มี passion กับงานนี้มากๆนะคะ Three of Cups ค่ะ แล้วก็อีกใบก็คือ King of Pentacles ค่ะ ก็ นอกจากที่จะทำงานได้สำเร็จสวยงามแล้วนะคะ งานนี้ไม่ได้ทำคนเดียว แต่เหมือนคุณน่ะจะน่าจะมีลักษณะที่ว่าจะเป็น leader ในการทำโปรเจกต์นี้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยงานเนี้ยการงานในเดือนพฤษภาคมน่าจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองนะคะ หรือได้รับความสำเร็จนะ จากเพื่อนร่วมด้วยอาจจะฉลองในทีมนะคะ กับงานที่ต้องการ อาจจะเป็นงานที่แบบต้องการยอดหรือเปล่าด้วยนะคะ ไม่แน่ใจ King of Pentacles ขึ้นมานะคะ มันเหมือนกับว่าการงานคุณน่าจะเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า หรือว่าได้ยอดตามที่ต้องการนั่นเองนะคะ การงานในเดือนนี้ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ท่านที่เกิดวันจันทร์มองในภาพรวมเหมือนตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย หรือว่ายังคิดไม่ออก คิดไม่ตกนะคะ กับ สิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า แต่เดี๋ยวน่าจะมีโอกาสหรือว่า เขาเรียกว่าโอกาสการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างนะคะ หรือว่างานโปรเจกต์ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยที่ทำให้คุณสามารถแสดงศักยภาพในตัวคุณเนี่ยได้เป็นอย่างดี เหมือนคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบด้วยค่ะ แล้วก็มี passion แล้วคุณก็แบบ จัดการมันได้อย่างราบ เขาเรียกว่าอย่างแบบว่า เยี่ยมยอดเยี่ยมอะนะคะ แล้วก็มีการเฉลิมฉลอง ก็คือสุดท้ายแล้วเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง แล้วก็ได้สิ่งที่ปรารถนาตามต้องการนะคะ นอกจากด้านการเงิน นอกจากการงานที่จะประสบความสำเร็จแล้ว ยังมองถึงว่ามีพลังงานของการเงินที่เหมือนงานนี้ลีดไปให้การเงินเนี่ยมีความแข็งแรงมั่นคงด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ยานโลกอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับการงานสำหรับผู้ที่เกิดใน วันจันทร์นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ 1 อึดอัด เหมือนสี่ถ้วยนะคะ เหมือนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ต่อมา สัตว์คู่บุญค่ะ เหมือนคิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีใครสักคนเนี่ย หรือบริวารของคุณนะคะ ที่จะเข้ามาช่วย แล้วก็เหมือนน่าจะได้เหมือนทำงานกันอย่างมีความ เหมือนมีความรื่นรม แล้วก็เขาเรียกว่า ทำงานกันอย่างกลมเกลียวสมัครสมานนะคะ ที่จะมาช่วยงานคุณได้นะคะ และใบสุดท้ายชีวิตค่ะ มันเหมือนกับงานนี้มันทำให้คุณ เหมือนพอมีลูกน้องที่ดีเข้ามาช่วย หรือว่ามีเพื่อนร่วมทีมที่ดี แล้วก็ทำงานกันไหลลื่นนะคะ มองว่างานอ่ะจะแบบเดินไปได้อย่างก้าวหน้า เป็นไซเคิลก็คือตั้งแต่เด็กจนถึงแก่จนถึง ตาย นั่นหมายถึงว่ามันเป็นไซเคิลที่ยาวเขาเรียกว่ามันเป็นไซเคิลของชีวิต แล้วก็คือมองว่างานเนี่ยน่าจะดำเนินไป ได้อย่างดี แล้วก็ complete จบอย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยกลายเป็น King of Pentacles ขึ้นมาก็มีความมั่งคั่งทางการเงิน แล้วก็มีความการงานที่สำเร็จด้วยนะคะ กองที่1ขอโทษค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์คิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนแห่ง การที่คุณแสดงฝีมือเกี่ยวกับงานของคุณนะคะ หลังจากที่คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดมานาน มันน่าจะมีโอกาสที่ทำให้คุณได้แสดงฝีมือ แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นศักยภาพในตัวคุณ รวมถึงเพื่อนร่วมงาน รวมถึงลูกน้องนะคะ คนในทีม ก็เหมือนเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ได้มีมิตรภาพในทีมเนี่ยที่ดีขึ้น รวมไปถึงผลงานเนี่ยออกมาได้รับการยอมรับ แล้วก็ทำให้เกิดความมั่นคงในการเงินด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอให้ The Language of Flowers นะคะ ช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการงานสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ว่าควรเป็นอย่างไร Grounding ค่ะ The beginning is where you need to be ค่ะเหมือนคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ grounding ก็มันก็คือการที่เหมือนคุณกำลังจะเริ่ม เติบโตขึ้นมานะคะ จากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณอึดอัด เหมือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่จะทำให้คุณมองเห็นศักยภาพในตัวเอง เหมือนคุณกำลังจะโชว์ศักยภาพออกมาที่แบบคุณกำลังจะเติบโตแล้วก็เบ่งบานออกมานะคะ มันก็ เขาเรียกว่า เรากลับไปอยู่ในจุดแรกของ สิ่งที่เราต้องการจะทำแล้วเราก็สามารถที่จะทำมันเนี่ยออกมาให้เบ่งบานได้สวยงามนั่นเองนะคะ อย่างแรกไพ่แนะนำคิดว่าถ้าตอนนี้คือสี่ถ้วยออกมาในตอนแรก คิดว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง หรือว่ามีความกังวลใดๆอยู่นะคะ grounding ในที่นี้เหมือนไพ่อยากจะแนะนำให้คุณ ไป grounding ตัวเองนั่นหมายถึงว่าเคลียร์พลังงานลบ แล้วก็ ลองใช้เวลากับตัวเองนะคะ โดยการที่เหมือนมีสติรู้ตัว แล้วก็ เคลียร์พลังงานลบโดยการที่คุณสามารถที่จะเดินบน พื้นหญ้าก็ได้นะคะ ด้วยเท้าเปล่านั่นเองนะคะ มันจะทำให้สามารถที่คุณจะเคลียร์พลังงานลบ แล้วก็ดึงพลังงานบวกจากพื้นหญ้าหรือ Mother Earth พระแม่ธรณีขึ้นมาได้นั่นเอง มันจะทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นคงทางอารมณ์ขึ้นนะคะ จากที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความกังวลความเบื่อหน่ายอะค่ะ เหมือนไพ่อยากจะบอกให้คุณอะ กลับมาที่ตัวเองก่อน แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง เพื่อที่จะทำงานในเดือนนี้ให้ได้ให้สำเร็จนะคะ ก็คิดว่าแนวโน้มแล้วก็พลังงานในเดือนนี้ของคนที่เกิดวันจันทร์ เดือนพฤษภาคมของคนที่เกิดวันจันทร์ คิดว่าคุณกำลังจะผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกอึดอัดไปได้แล้วนะคะ จะมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยทีมงานหรือว่า ลูกน้อง เพื่อนร่วมงานเนี่ยที่หวังดีกับคุณเนี่ยจะเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำงานให้สำเร็จเสร็จสิ้นตามที่ต้องการได้นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลย ทีนี้ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ขอดูแนวโน้มทางการเงินสำหรับในเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ แนวโน้มทางการเงินสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ใบแรก The Chariot ค่ะ คิดว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่า คุณกำลังจะ น่าจะเหมือนมีความนักสู้ ในการที่จะหาเงินนะคะ สร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้ตนเองนะคะ Page of Pentacles ค่ะ คุณกำลังพยายามหาความมั่นคงให้กับตัวเองทางการเงินในเดือนนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณกำลังจะทดลองทำอะไรบางอย่างด้วยค่ะ เหมือนคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณจะไปทางไหนดีนะคะ อ้าว Queen of Wands ออกมาอีกแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับ พลังงานน่าจะเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขอดูไป The World และ Nine of Pentacles ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ แนวโน้มทางการเงินของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ก็มองว่าเป็นไปได้อย่างสวยงามอีกนั่นเองนะคะ ถ้าคุณกำลัง ขับเคี่ยวกับการที่จะสร้างความมั่นคงให้ตัวเองหรือว่าการเงินในเดือนนี้ค่ะ คิดว่าน่าจะเชื่อมโยงกับงานของคุณด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้เราเปิดกันไป เหมือนก็คิดว่าการเงินก็จะมีความโดดเด่น มันเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้รับ ความสุขทางด้านการเงิน แล้วก็สามารถแบบได้ไปพักผ่อนอย่างสบายๆด้วยอะค่ะ คือกำลังคิดว่าสมมติว่าถ้าใครต้องจะทำยอดนะคะ คิดว่าคุณจะได้ยอดตามที่ต้องการ แล้วคุณก็สามารถที่จะเหมือนนำพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ สบายๆไปพักผ่อนแล้วอะค่ะ เดือนนี้คิดว่าการเงินของ ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมองว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ จากที่คุณเข็นเขี้ยวมานานพยายามที่จะสร้างความมั่นคงนะคะ ก็ คิดว่า ตัวคุณเนี่ยแหละค่ะที่จะ นำพาการเงินของคุณเนี่ยไปสู่ความมั่นคงได้นะคะ มองว่าเป็นเงินที่ได้เนี่ยส่วนมากน่าจะมาจากการทำงานนะคะ แล้วก็การทำงานที่คุณตั้งใจมีความสุข แล้วก็มี passion กับมันด้วย แล้วตัวคุณเองก็โดดเด่นเกี่ยวกับในการทำงานนี้ด้วยนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็มีพรสวรรค์ในด้านงาน ซึ่งมันนำพามาสู่ถึงเงินที่คุณจะได้รับ แล้วก็เหมือนคุณน่าจะได้ไปใช้เงินในการท่องเที่ยวด้วยอะค่ะ แล้วก็พักผ่อนนะคะ Nine of Pentacles มันเหมือนกันเหมือน luxury of life อะคุณกำลังจะได้ใช้ชีวิตที่แบบ สบายๆนะคะ เหมือนแบบผ่อนคลายแล้วอะค่ะ จากก่อนหน้าที่รู้สึกว่าโห ฉันออกไปสู้มาเยอะมากนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ความมั่นคงทางการเงิน พฤษภาคมนี้คิดว่าน่าจะมีแนวโน้มของพลังงานที่คุณจะรู้สึกสบายใจในเรื่องเงินมากขึ้น น่าจะได้รับ เงินตามที่คิดไว้หรือว่าตามที่ตัวเองลงมือลงแรงไปนะคะ ทีนี้ขอดู ว่าไพ่ยานาโลกอยากจะให้คำแนะนำทางการเงินเกี่ยวกับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์อย่างไรนะคะ ใบแรก ฝาเปิดค่ะ คิดว่าตอนนี้น่าจะทำอะไรก็ให้รีบทำนะคะ เหมือนฟ้าฝนเป็นใจฝาเปิดนะคะ ใบที่สองประสานค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณน่ะ คิดว่าคุณน่าจะมีการร่วมมือร่วมใจในการทำงานของทีมเนี่ยเป็นอย่างดี แล้วก็รวมถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคนที่เข้ามาดูเนี่ย มีการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพลังงานเรื่อง Universe จักรวาล ก็คิดว่าเดือนนี้เหมือนคุณน่าจะ connect อะไรบางอย่างได้ แล้วก็มันเหมือนกับว่า co-create ร่วมกันนะคะ แล้วใบสุดท้ายสัตว์คู่บุญอีกแล้ว ก็คิดว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ เขาเรียกว่า มีผู้อุปถัมภ์ นำทาง มีลูกน้อง มีเพื่อนร่วมงาน มี partner หรือแม้แต่ว่ามีลูกค้านะคะ ที่จะมาช่วยให้การงานของคุณเนี่ย มันเป็นไปได้ตามที่คุณต้องการ แล้วก็สามารถเดินต่อไปได้ในธุรกิจของคุณ หรือว่าการงานของคุณนั่นเอง คิดว่าเดือนนี้การงานและการเงินของคุณน่ะจะเป็นไปได้ด้วยดี เพราะว่ามีคนอุปถัมภ์ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเหมือนมันมี energy ของคนที่เข้ามาคอยประสานให้ทุกๆอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะ คนเกิดในวันจันทร์นะคะ แนวโน้มทั้งการงานและการเงินดีมากในเดือนนี้ก็น่าจะสบายใจได้นะคะ ก็เดี๋ยวให้ Language of Flowers นะคะ ช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเงินสักหนึ่งใบค่ะ ออกมา2ใบ Protection ค่ะ Conserve what you have, save a little และ Self acceptance ค่ะ you are so much more มันเหมือนกับว่าเขาอยากจะไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ คิดว่า อันนี้มันหมายถึงว่า ก็คือเหมือนเซฟในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเกี่ยวกับการเงินนะคะ แล้วก็ เหมือนอาจจะเห็นว่าเป็น9เหรียญนะคะ เหมือนอยากจะให้รู้สึกว่าอย่าใช้หมดเงินที่ได้มา ก็อยากให้วางแผนในระยะยาวนะคะ กับทางการเงิน แล้วก็เหมือนอยากจะพูดให้คุณสบายใจอะค่ะ ว่าให้มี self acceptance นั่นหมายถึงว่าให้รู้ว่ามีการยอมรับตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ในฐานะทางการเงินในจุดไหน แล้วก็เหมือนอยากจะบอกว่าให้วางแผนทางการเงินให้ดี ก็อย่าสเปนให้มันหมด หรือว่าใช้จ่ายให้มันฟุ่มเฟือยมากเกินไปนะคะ เพราะว่า Nine of Pentacles ขึ้นมาไพ่อาจจะคิดว่า เดือนนี้คุณอาจจะได้รับทรัพย์อย่างมากมาย แต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินด้วยนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็คือ แนวโน้ม ทางด้านการเงินของท่านที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูหัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องความรักนั่นเองค่ะ ขออนุญาตเก็บไพ่ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มเกี่ยวกับความรักสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร แนวโน้มเกี่ยวกับความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ 3 ใบ ใบแรก The Tower ค่ะ ใบที่2 10 ดาบ แนวโน้มทางด้านความรักนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์คิดว่าถ้าคุณกำลังผ่านอะไรมา หรือว่ารู้สึกว่าความรักในช่วงนี้ไม่ได้เป็นอย่างใจ หรือว่ามีความ toxic นะคะ energy มันกำลังขึ้นว่ามันกำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงในความรักของคุณนะคะ Five of Swords ค่ะ Ten of Wands และ The Magician ค่ะ คิดมอง energy ในความรักของเดือนนี้ ถ้าการงานและการเงินเด่น คิดว่าเดือนนี้ความรักก็ไม่ได้เด่นเท่าการงานและการเงินนะคะ มันมี energy ของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มี energy ของการที่เหมือนอาจจะมีการไม่เข้าอกเข้าใจกันระหว่างคู่รักนั่นเองนะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแบกรับความรู้สึกของความรักไว้มาก มันเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะ ทำให้ความรัก ไปเดินต่อไปได้ในขณะที่มันอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ตอนนี้มันไม่ได้ราบรื่นในความรักนะคะ แต่ข่าวดีก็คือ สุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณจะสามารถที่จะนำพาความรักของคุณน่ะต่อไปได้ ให้มัน เขาเรียกว่าให้มันผ่านพ้นช่วงสถานการณ์ energy ที่มันมีความยากลำบากในความรักในเดือนพฤษภาคมเนี้ยไปได้นะคะ คิดว่า มองแล้วการงานการเงินดีนะคะ แต่ว่าความรักอาจจะไม่เด่น อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าเรื่องที่คุณรู้สึกอึดอัดใจนะ ที่คุณอาจจะต้องแบกรับ เกี่ยวกับความรักเอาไว้นะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นคนที่นำพาตัวเองเนี่ยออกมา ให้มีความสุข แล้วก็ตัวคุณเองก็จะเป็น เขาเรียกว่า ก็ สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราอะนะคะ ว่าเราเลือกที่จะ รับความรัก ที่ดีหรือไม่ ถ้าความรักนั้นมันเป็นความรักที่ toxic สำหรับเรานะคะ เป็นความรักที่รู้สึกว่า มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขหรือส่งเสริม energy ของเราตัวคุณเองอะค่ะ จะเลิกแบก แล้วก็กลับมารักตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวคุณเอง แต่ว่าถ้าเราสมมุติว่าเรามองแล้วนะคะว่าสิ่งนี้ คุณพยายามที่จะรักษามันไว้ แล้วมันคุ้มค่ากับการที่จะรักษามัน ก็คุณก็สามารถที่จะทำมันให้ ก็คือหมายความว่ามันก็คุณก็สามารถที่จะรักษาสิ่งที่คุณรักความรักของคุณเอาไว้ได้นั่นเองค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ว่าคุณมองความรักของคุณเป็นอย่างไร ทีนี้มาดู guidance สำหรับไพ่ยานาโลกที่จะให้คุณที่เกิดวันจันทร์นะคะ เกี่ยวกับความรัก ใบแรก ความลับ ใบที่สอง ธาตุดินเสียหาย ใบที่สาม หมดทุกข์หมดโศก ท่านที่เกิดวันจันทร์คะ แนวโน้มความรักในเดือนพฤษภา ถ้าเหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องแบกรับไว้ คุณเล่าให้ใครฟังไม่ได้ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่า คุณเหนื่อยแล้วอะนะคะ แล้วมันก็ทำให้ คุณเหนื่อยมากแล้วจริงๆอะ แล้วมันก็อาจจะสร้างความ เขาเรียกว่าความเสียหายทางร่างกาย ทางกาย นอกจากมันเสียหายทางกายแล้ว มันอาจจะเสียหายทาง นอกจากจะเสียหายทางใจ มันจะเสียหายทางกายด้วยนะคะ ดังนั้นก็คือ ข่าวดีก็คือสิ่งที่คุณผ่านมา ขอให้คุณมีสติให้มาก เลือกในสิ่งที่ ดีกับคุณ self love ต้องมีให้มากนะคะ เราต้องรู้จักรักตัวเอง แล้วก็แต่ในท้ายที่สุดค่ะ ไพ่ก็ออกมาเหมือนที่บอกนะคะ หมดทุกข์หมดโศกนะคะ ก็สิ่งที่รู้สึกว่าเครียดมานาน หรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็น toxic ในชีวิตใน relationship ของคุณนะคะ ทุกอย่างมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์เกี่ยวกับความรักนะคะ ก็การที่เรามี self love ที่มาก ก็เท่ากับเรามี abundance นะคะ self love เท่ากับ abundance การที่มีความรักตัวเองให้มาก ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง มันก็จะเกิดขึ้น ข่าวดีในเรื่อง ในเดือนพฤษภาคมของคุณคือการงานกับการเงินเป็นไปแนวโน้มที่ดี ส่วนความรักจริงๆถ้ามองก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเช่นกัน ถ้าเกิด ใครที่รู้สึกว่าที่ผ่านมามันมีความ toxic ในชีวิต มีเรื่องที่ไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้นะคะ แล้วมันสร้างความ อึดอัดใจหรือความไม่สบายใจทั้งกายและใจให้กับคุณ พฤษภาคมนี้ก็เป็นเดือนที่คุณจะหมดทุกข์หมดโศกแล้วค่ะ ตัดสินใจให้ดี รักตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็ก่อนปิดท้ายขอให้ The Language of Flowers ให้คำแนะนำเรื่องความรักสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ Breathe calm rest stop and just be ค่ะไพ่เหมือนให้ stay focus ที่ปัจจุบันนะคะ ให้มองค่อยๆตัดสินใจ ให้ก็มีสติหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ แล้วก็ให้มีความสงบ ให้พักผ่อน ให้หยุดพัก แล้วก็มองทุกๆอย่าง ให้มันเป็นไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะ มองว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง และสิ่งที่เรากำลังจะตัดสินใจทำไปข้างหน้า ผลของมันจะเป็นอย่างไร ตัวคุณเป็นคนที่จะรู้ได้ว่าอะไรดีสำหรับตัวคุณนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แนวโน้มในเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ทั้งการงานการเงินมี energy ที่ดีมากค่ะ และมั่นใจมากว่าความรักของคุณก็เช่นกัน มันกำลังจะผ่านพ้นทุกๆอย่างไปแล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ